ไปแล้วก็คุณหญิง
แม่น้องแม่น้องคอยอยู่ไปกับแม่น้องเนี่ยไปรถเลี้ยวคันเดียวเนี่ย
เราต้องเข้าไป
นะครับ แม่น้องก็มารับยายครับ มารับยาย มารับยาย เดี๋ยวตาก็จะเอานินนิน อืม อืม ยายก็ไป เก็บดอกไม้ อ้าวดอกไม้เก็บเมื่อวาน เออดอกไม้ก็เก็บเมื่อวานครับ วันนี้วันพระ เข้าพรรษานะครับ ยายก็ไปเก็บดอกไม้นะครับ อืม อืมอืมแม่น้องก็จะไปวัดนะครับ
ถ่ายเอา
แม่น้องก็จะไปวัดนะฝนยาย แต่ว่าตา ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียว อืม แต่งคันห้า
ที่ไหนอ่ะ
อืม
จ้า ได้ละ ตา
ค่อย ขังไว้อยู่ห้องโน้นไม่ได้ปล่อยออกมา เดี๋ยวจะเอามาเก็บ
โอ้ ไปทางหลัง
เดี๋ยวจะไปทีหลังเดี๋ยวจะไปทีหลัง เดี๋ยวจะไปทีหลัง
น้องก็ตื่น
นะคะ
เนี่ยมันเป็นตัวเองแท้
เออฉันลงไปลงไปเบิ่งดิ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไปด้วยเด้อนินๆนะ
เอาไปนำแล้วเราไปนำยังไงมันไม่รู้เบิ่ง
อ๋อเดี๋ยวค่อย เก็บไว้หลัง
เอาไป วิ่งบอลวิ่งอยู่แหวกแล้วยังลงมา ไม่นั่นน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาไปเอานินไปด้วย
มันก็ไปเที่ยว
ที่เห็นอยู่เลย ลงมาลงมาหาเนี่ย
บ่ไปผู้เดียวนี่
ทำไม
อืม ก็ไปคันกับแม่น้องก็พอแล้ว
ข้างหลังเปลี่ยนไหม ข้างหลังนี้ก็สอง
อืมก็ไปคันเดียวกันนี่แหละไม่ต้องถ้าฝนฝนก็ไม่ต้องเอารถไป
มันจะต้องไปผู้เดียวต้องเอาไป
ไม่ในรถนี่
ไปมอง
อืม
อืมพวกอื่นก็อยากหากินตาปีตาตีมันบ่อันนั้นมันบ่ได้เงี้ย
เอาไปนี้เพราะว่ามันก็ไม่ง่ายนะมันไม่เจ๊งมัน
อืม ไป
ไปไปเขาไม่ไปหรอก
ขี่มอเตอร์ไซค์
ที่มันไปที่อุ่นแก
ไปก่อนเลยไม่เป็นไร ฝนแค่นี้ ฝนก็ตกไปปลอยไม่ได้ปลูกตกมากนะครับตกไปปลอยตกลินๆนะตกไปปลอยนะครับ อืม ครับแม่น้องเขาไปก่อนครับแม่น้องเขาไปก่อนแล้วครับ ไปไปทุกพ่ออนามัยนะครับ ครอบครัวเนาะ อืมน้องสดิ้ง นี่ก็น้าฝนก็ไปกับยายนะครับ น้าฝนก็ไปกับยาย ไปกับยาย เออ ทุกวันนี้รถใครรถมัน เนาะรถใครรถมัน อืม ไป ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปแล้วครับ ไอ้รถไอ้รถเราก็นี่ เพื่อนคู่คู่ใจ เพื่อนคู่ใจมอเตอร์ไซค์คันเดิม อืม สามล้อก็มีครับนะ ครับวันนี้วันนี้ เป็นวันพระ วันอาสาฬหบูชา เป็นเป็นวันเข้าพรรษา นะ เป็นวันเข้าพรรษาวันนี้นะครับ ฝนก็ตกดีดีครับตกตั้งแต่เมื่อคืนแต่ตกไม่แรงครับตกโปรยๆครับฝนตกโปรยๆ โน่นประมาณเกือบสามโมงเนาะ สองโมงกว่าๆเกือบสามโมงเช้า ถึงจะได้สันข้าวเนาะ อืม ก่อนก่อนจะ ก่อนจะ นั้นก็ทำพิธีไหว้พระรับศีลนะครับไหว้พระรับศีล ถวายภัตตาหารเช้า ถวายภัตตาหารเช้า ตักบาตรนะครับเตรียมขนมไปอะไรตักบาตร แต่ตาก็เขาก็เปลี่ยนแล้วครับ อืม เขาก็ เขาก็ แต่ว่า ไม่ <laughs> ไม่รู้มกทายกเขาจะพาสวดได้หรือเปล่าเนาะ อืม ก็ไม่เป็นไรตาก็ไปเป็นตัวสำรอง ไปเป็นตัวสำรองไว้ก่อนเนาะเป็นตัวสำรองไว้ก่อนเผื่อไม่มีใครพาสวดพานำถวาย ภัตตาหารสังฆทาน อืมก็ ตาก็ ตาก็จะทำนะครับตาก็จะทำ เมื่อเช้าก็ ทำกับข้าวแต่เช้าเลยเนาะทำกับข้าว คือเมื่อวานก็จับไก่มาจากมาจากนา มาจากนาแล้วก็ เอามาทำแกงทำอะไรไปวัด อืมไปวัดนะครับ วันนี้ก็ ยายก็คงไม่ได้ไปนากาตาหรอกเนาะ เพราะฝนมันตก ก็จะให้ยายอยู่บ้าน แต่ว่าตาก็ต้องไป อืมไปเพราะว่า บางครั้งก็ เลี้ยงวัว ดูแลวัว ช่วยน้าแต่นะครับ ช่วยน้าแต่ อืม เมื่อวานจ้าง จ้างเขาตัดหญ้าครับเขาจ้างเขาตัดหญ้าก็เสร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้วครับ อืมก็ถือว่าเออผ่านไปแล้วเนาะ มันก็ยังเหลือ ก็ไม่มาก อืมเดี๋ยวก็ทำเองนะครับทำเอง ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ